สวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ วิธีการเก็บฟางนะครับ เขามีวิธีการเก็บแบบไหนนะครับผม ตามไปดูกันเลยครับ ครับ เบื้องต้นการทำนาข้าวเรานะครับผม หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีกองฟางนะครับ เราจะทำเป็นแนวเลยนะฮะ จะกองกองกองกันไว้นะครับผม ให้เป็นแนวไปเลยนะครับ สำหรับรถที่มามัดฟางนะครับผม นี่นะฮะ จะใช้รถนะครับในการมัดฟางนะครับผม จะตีฟางให้แตกเลยนะฮะ เนี่ยครับ แต่เราก็ต้องมากองกองกองนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นทางแนวที่รถจะเดินทางไปนะครับผม ตรงนี้คันแทนานะครับผม เห็นนะครับ เราจะเห็นไอ้ก้อนๆนะครับ ก้อนใหญ่ๆนะครับ แปลงนี้มัดเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย รอยรถไถนะฮะ เข้ามาเก็บอยู่นะฮะ ไปดูใกล้ๆสิ เป็นยังไงบ้าง เจอแล้วครับผม โอ้ หนักเหมือนกันนะครับผม แปลงนี้นะครับ แปลงใหญ่ๆนี้ประมาณได้ 3 โลนะครับ สามม้วนใหญ่ๆนะฮะ เขาจะมีพลาสติกนะครับผม เป็นใยพลาสติกนะครับ คล้ายๆใยแมงมุมนะ รัดไว้นะครับผม ให้มันแน่นนะฮะ มันก็จะม้วนเป็นลูกกลมๆนะฮะ แบบนี้เลยนะครับผม ตรงนี้ได้สามม้วนนะครับ นี่แหละครับ หลังจากนี้ไปก็เดี๋ยวจะไปซีลนะครับผม ก็จะมีรถอีกคันหนึ่งนะครับ มาซีลใช้พลาสติกนะครับ ที่ผมเคยถ่ายทำให้ดูนะฮะ นี่แหละครับ การเก็บฟางที่นี่นะครับ สวยมากนะครับผม ก็ง่ายมาก ทำงานง่ายมากนะครับผม และการจัดเก็บการขนส่ง ดีมากๆครับผม กองฟางสวยๆ